สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดีเจดังเผยเคยโดนหลอกให้เป็นเมียน้อยจนเมียหลวงตามตบถึงบ้านแน่นอนครับว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรดีเจพิธีกรที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานผลงานโดดเด่นมากความสามารถจนมีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามจำนวนมากล่าสุดดีเจมะตูมควงคุณแม่มาพูดคุยเล่าเรื่องราวต่างๆในรายการแฉมีบางช่วงบางตอนที่ดีเจมะตูมเล่าถึงเรื่องในอดีตสมัยวัยรุ่นเคยถูกหลอกให้เป็นเมียน้อยโดยไม่รู้ตัวสุดท้ายเมียหลวงตามตบถึงบ้านโดยเธอเล่าว่าตอนนั้นอยู่ที่เยอรมันอายุ 18 ปีมีแฟนเป็นคนตุรกีเจอกันในออนไลน์ตูมกับเขาเป็นแฟนกันนั่นแหละแต่บอกแม่ว่าเพื่อนเขาก็ไปมาหาสู่กันแล้วแม่ก็สงสัยว่าทำไมผู้ชายคนนี้มาบ่อยจังเขาขับรถมาหาตูมทุกวันวันละ3 ชั่วโมงแม่ก็เอ๊ะเพื่อนหรอหนูบอกเพื่อนวันหนึ่งแม่อยู่กับพี่สาวตูมอยู่ในห้องมีคนมาเคาะประตูเป็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งกับผู้หญิงสาวๆคนหนึ่งและเด็กตัวเล็กๆ2 คนเปิดประตูปุ๊บเขาจะตบแม่หนูเลยและชี้หน้าด่าแม่หนูว่าเมียน้อยเป็นชู้กับผัวกูแม่ก็งงสุดท้ายนั่นก็คือครอบครัวและลูกเมียของแฟนตุรกีของมะตูมซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าผัวเขาคือผัวหนูตูมก็ออกมาเคลียร์ว่าแม่ฉันไม่ใช่เมียน้อยคือฉันจ้าคนนั้นก็ช็อกไปเลยตูมสงสารเขามากตูมเองก็ไม่รู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วหลังจากนั้นตูมก็เลิกติดต่อไปเลยตูมก็รู้ว่าตูมเป็นเพศสภาพแบบนี้ตูมเลือกไม่ได้แต่ตูมจะไม่เลือกเป็นเมียน้อยใครมันผิดศีลธรรมเกินไปไม่ได้ท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ